มีคราบน้ำมันหยดที่พื้นแถวๆล้อหน้าครับ ลองเอาไฟส่องๆดู พบว่า น่าจะซึมมาจากโช้คหน้าครับ น่าจะเป็นโช้คหน้ารั่ว หยดตามทางลงมาจนถึง ข้างล่าง หยดลงที่พื้นนี่แสดงว่ารั่วเยอะเนี่ย โอ้กระเด็นไปเปิดจานเบรกเลยไม่น่าทำไมเบรกไม่ค่อยอยู่ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะนำเสนอการเปลี่ยนซีลโช้คหน้า Honda Wave โดยไม่ต้องมีเครื่องมือพิเศษ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับหนึ่งเลยครับซีลโช้คผมซื้อของแท้มาครับ ของแท้ Honda ห่อละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งห่อจะมีซีลโช้คและซีลกันฝุ่นมาให้สองชิ้นครับ น้ำมันโช้คหน้ามอเตอร์ไซค์ครับ ขนาด สองร้อยซีซี สามสิบบาท น้ำมันเบนซินสำหรับล้างอะไหล่ครับ ใส่ขวดบีบเพื่อความสะดวก ประแจหกเหลี่ยมเบอร์หกครับ สำหรับถอดน็อตหกเหลี่ยมใต้กระบอกโช้ค ไขควงแบนตัวเล็กๆครับ เอาไว้ถอดปิ้นล็อกโช้ค ผมจะเริ่มจากการคลายน็อตหกเหลี่ยมใต้กระบอกโช้คก่อนนะครับ ในการถอดน็อตในทิศทางกลับหัว ถ้าใครไม่ชำนาญให้ลองหาน็อตเล็กๆมาแล้วลองหมุนออกดูนะครับ จะพบว่าเราต้องหมุนออกตอนทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้เราก็จับน็อตกลับหัวลองหมุนออกดูอีกที เราก็จะทราบทิศทางที่ต้องถอดน็อตโช้คอย่างถูกต้องครับ ใช้ค้อนตอกที่สันประแจหกเหลี่ยมเพื่อให้น็อตภายในคลายตัว นั้นก็หาเหล็กแป๊บมาต่อที่หกเหลี่ยมเพื่อเพิ่มแรงขันนะครับ ขันออกโดยใช้ฝ่ามือตบที่เหล็กแป๊บนะครับ แรงกระแทกจะทำให้น็อตคลายตัวออกไม่หมุนตาม ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ใช้ค้อนตอกสันน็อตหกเหลี่ยมครับ ตอกกระแทกให้น็อตคลายตัว ต่อแป๊บเข้าไปเพื่อเพิ่มแรงขัน แล้วก็ตบครับ ใช้แรงกระแทกช่วยให้น็อตคลายตัว คลายน็อตหกเหลี่ยมใต้โช้คได้แล้ว เรายังไม่ต้องถอดน็อตออก เรามาเริ่มถอดชิ้นส่วนอื่นๆออกได้เลยครับ ก่อนถอดล้อหน้าอย่าลืมลองขอนไม้นะครับ ทีนี้ผมก็ถอดน็อตใต้โช้คเพื่อจะถ่ายน้ำมันโช้คออกก่อนนะครับ น็อตใต้โช้คนะครับ แหวนทองแดงห้ามหล่นหายนะครับ น้ำมันโช้คหยุดไหลเราก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมกลับคืนใต้โช้คก่อนนะครับ แล้วก็ทำการถอดบังโคลนแล้วก็ตัวแกนโช้คออกมาตามลำดับเลย ถอดกระบอกโช้คหน้าออกมาได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการแยกชิ้นส่วนกันต่อครับ เครื่องมือที่ผมใช้ถอดจุกหัวโช้คก็จะเป็นข้อต่อบล็อกเล็กนะครับ แล้วก็ไขควงปากแบน เอาไปเจียให้หัวแหลมๆหน่อยนะครับ ใช้เท้าหนีบกระบอกโช้คไว้ มือข้างหนึ่งกดจุกโช้คลงไป มืออีกข้างใช้ไขควงแบนค่อยๆงัดปิ้นออกมา ขั้นตอนนี้ใครแรงกดไม่พอก็หาเพื่อนมาช่วยกดจุกโช้คแล้วเราทำการถอดปิ้นล็อกออกก็ได้ครับ ระวังจุกโช้คกระเด็นโดนหน้านะครับ ออกมาแล้วครับ จุกปิดหัวโช้ค Honda Wave Dream มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จากนั้นคลายน็อตหกเหลี่ยมใต้โช้คออกครับ รถคันนี้ผมใช้มือเดียวตั้งแต่ซื้อป้ายแดงนะครับ ฉะนั้นการถอดโช้ควันนี้จึงเป็นครั้งแรก สังเกตสปริงนะครับ ขดห่างอยู่ด้านบน ขดถี่อยู่ด้านล่าง เมื่อถอดน็อตหกเหลี่ยมใต้กระบอกโช้คออกแล้ว เราก็จะดึงแกนโช้คออกมาได้แบบนี้แหละครับ ด้านล่างของแกนโช้คก็จะเป็นลูกสูบโช้ค ตัวนี้แหละครับที่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษถอดออก แต่ว่าที่ผมไม่ได้ใช้เครื่องมือพิเศษถอดก็เพราะว่าเราไปคลายน็อตหกเหลี่ยมใต้กระบอกโช้คก่อนที่จะเริ่มทำการถอดนั่นเอง ถอดซีลกันฝุ่นด้วยเหล็กงัดยางนะครับ ซีลกันฝุ่นออกไปแล้วเราก็จะเจอปิ้นล็อกซีลโช้คอยู่ด้านใน ค่อยๆงัดออกมาระวังกระเด็นหล่นหายนะครับ ตัวนี้แหละครับซีลโช้คหน้า ตัวปัญหาที่เวลามันเสื่อมสภาพแล้วทำให้น้ำมันโช้ครั่วซึมออกมาได้ ก็ใช้เหล็กงัดยางงัดออกมาครับ ถอดซีลโช้คหน้าออกมาได้แล้วเรามาสังเกตที่บ่าซีลนะครับ เวลาใส่ซีลโช้คตัวใหม่ต้องตีลงมาให้ชิดกับบ่าซีลจุดนี้นะครับ เวลาใส่ซีลโช้คตัวใหม่ลงไปเราจะเอาด้านที่มีรอยหยักรอบๆหันหน้าออกนะครับ สังเกตรอยหยักและตัวเลขนะครับ ด้านในจะไม่มีรอยหยักนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำมันเบนซินใส่ขวดบีบทำการล้างอะไหล่ภายในให้สะอาดทุกชิ้น ระหว่างที่ล้างชิ้นส่วนต่างๆอยู่เนี่ยอย่าลืมตรวจเช็คแกนโช้คนะครับว่ามีตามดหรือว่าคดงอหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดตามดขึ้นมานิดเดียวเนี่ยเปลี่ยนซีลโช้คเข้าไปก็ไม่หายรั่วซึมนะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนแกนโช้คหรือเปลี่ยนโช้คทั้งกระบอกใหม่เลย ล้างอะไหล่สะอาดเสร็จทุกชิ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการประกอบโช้คกันนะครับ เริ่มจากใส่ซีลโช้คหน้าก่อนครับ นี่นะครับ เอาด้านที่มีรอยบากเนี่ยฮะด้านนี้ออกด้านนอกนะครับ ตัวซีลกันฝุ่นเนี่ยผมจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ค่อยๆสวมซีลกันฝุ่นลงไปแล้วก็ใช้ซีลกันฝุ่นตัวเก่านั่นแหละครับ เอามาลองสำหรับตีไล่ให้ซีลตัวใหม่ลงไปชิดกับบ่าโช้คด้านใน ค่อยๆตีไล่รอบๆด้านจนลงไปชิดแบบนี้นะครับ สังเกตดูคือว่าร่องปิ้นต้องโผล่ขึ้นมาอยู่เหนือซีลด้วยนะครับ เราจะได้ใส่ปิ้นล็อกซีลได้ จากนั้นใส่ปิ้นล็อกซีลกันฝุ่นครับ ใส่ลูกสูบโช้คลงไปในแกนโช้คครับ เขย่าให้ปลายออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ ใส่สปริงโช้คครับ ผมจำจากตอนถอดออกมานะครับ ถี่อยู่ล่าง ขดห่างอยู่ด้านบน สวมชุดแกนโช้คลงไปในกระบอกโช้คครับ ใส่น็อตหกเหลี่ยมใต้กระบอกโช้ค ขั้นตอนนี้ต้องกดสปริงเอาไว้ด้วยจะได้เพิ่มแรงกดให้น็อตไม่หมุนตาม Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้น้ำมันโช้คข้างละ เจ็ดสิบ ซีซี นะครับ ทีนี้ผมจำได้ว่าแบรนด์ซุปไก่ขวดใหญ่เนี่ยมันขนาด เจ็ดสิบ ซีซี พอดี ผมก็จะใช้ขวดแบรนด์เนี่ยแหละครับ ในการตวงน้ำมันโช้ค เอาขวดแบรนด์ไปล้างน้ำล้างน้ำมันให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วมาตวงน้ำมันโช้คลงไป เต็มขวดก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบ ซีซี พอดีสำหรับโช้คหนึ่งข้าง แล้วผมก็เอาน้ำมันโช้คขนาด เจ็ดสิบ ซีซี ไปเติมต่อในขวดบีบนั่นแหละครับ ค่อยๆใช้ขวดบีบเทน้ำมันโช้คลงไปในกระบอกโช้คนะครับ จากนั้นทำการเลื่อนโช้คขึ้นสุดลงสุดเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศในน้ำมันออกมาครับ ออกมาให้หมด โช้คจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ มาถึงขั้นตอนยากอีกแล้วครับ ใส่จุกปิดหัวโช้คลงไปครับ การถอดใส่จุกปิดหัวโช้คเนี่ยส่วนมากต้องใช้โต๊ะปากกาจับหรือไม่ก็ให้เพื่อนมาช่วย แต่ถ้าเรามีกำลังแขนที่ดีหรือรู้เหลี่ยมเนี่ยก็สามารถทำด้วยตัวเองได้ครับ ใส่จุกหัวโช้คเสร็จแล้วตรวจเช็คปิ้นล็อกนะครับว่าลงร่องอย่างเรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ซีลกันฝุ่นลงไปครับ ทดสอบความหนืดของโช้คและการรั่วซึมครับ เอาล่ะครับ ผมประกอบโช้คเสร็จทั้งสองข้างแล้ว ทีนี้เราจะมาทำการกวดน็อตหกเหลี่ยมใต้โช้คให้แน่นเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อความปลอดภัย วิธีขันแบบไม่มีเครื่องมือพิเศษก็คือใช้แกนน็อตล้อขัดโช้คเอาไว้ ใช้ด้ามต่อกับหกเหลี่ยมแล้วใช้ค้อนตีตอกกระแทกลงไปนะครับ สร้างแรงกระแทกให้น็อตมันแน่น ดิสเบรกหน้าผมมันเลอะน้ำมันโช้คด้วยนะครับ ก่อนประกอบกลับก็เลยต้องใช้น้ำมันเบนซินล้างจานเบรก แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดหน้าจานเบรกเพื่อลดอาการเบรกลื่น อย่าลืมย้ำเบรกหน้านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่ชอบซ่อมบำรุงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองนะครับ การเปลี่ยนซีลโช้คหน้า การเซ็ตน้ำมันโช้คหน้า ถึงไม่มีเครื่องมือพิเศษ แต่ถ้าเรารู้วิธีการถอดก็สามารถทำได้ตัวเองที่บ้านง่ายๆได้ครับ ชอบคลิปผมก็ช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ